2 อุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญร่วมอำเภอทองผาภูมิ บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดยุทธการปราบปรามการลักลอบขุดดินร่อนแร่หาธาตุทองคำ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นายยุทธพงศ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าตามนโยบายของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเข้มงวดในการลาดตระเวนในพื้นที่ เพื่อป้องกันการบุกรุกยึดถือครอบครองที่ดิน การลักลอบล่าสัตว์ หรือการเข้ามาแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว ในอุทยานแห่งชาติ ดังนั้นวันนี้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจึงได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลม นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปิล็อก เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรี นำโดยร้อยโทเสกสรร กุดโลกุล หัวหน้าชุดชป.เรือบ้านท่าแพ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 135 ได้สนธิกำลังแบบบูรณาการออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กรณีมีกลุ่มบุคคลได้แอบลักลอบเข้ามาแสวงหาประโยชน์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ โดยแอบเข้าไปขุดดินร่อนแร่เพื่อหาธาตุทองคำในท้องที่ บ้านปีล็อกคี่ ช่องทางป่าหมาก ยาภู ท้องที่หมู่ที่ 4 ตำบลปีล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดชุดกำลังจำนวน 60 นายลงพื้นที่หมู่บ้านปีล็อกคี่ เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบขุดดิน ร่อนหาแร่ทองคำในพื้นที่ดังกล่าว โดยในช่วงเวลา 9 นาฬิกาได้มีการประชุมผู้นำชุมชนราษฎรในพื้นที่ที่ศาลาประชุมอเนกประสงค์ บ้านปีล็อกคี่ มีราษฎรเข้าร่วมประชุมประมาณ 100 คน เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบข้อกฎหมาย เกี่ยวกับการลักลอบขุดดิน เพื่อหาแร่ทองคำ โดยไม่ได้รับอนุญาต รวมทั้งจัดกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังออกลาดตระเวน ปราบปราม การกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ ทั้งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ และอุทยานแห่งชาติเขาแหลม พร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ล่อแหลมต่อการแอบลักลอบเข้ามาขุดดิน ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติอย่างเข้มงวด ซึ่งเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ได้ดำเนินการออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายมาแล้ว ครั้งนั้นสามารถตรวจยึดพื้นที่บุกรุกบริเวณป่า บ้านปีล็อกคี่ ท้องที่หมู่ที่ 4 ตำบลปีล็อก อำเภอทองผาภูมิ ที่มีลักษณะมีการขุดดินเป็นหลุม เพื่อลักลอบนำดินออกมาร่อนหาแร่ทองคำ ตรวจยึดพื้นที่บุกรุกเนื้อที่จำนวน 11 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวา พร้อมอุปกรณ์ในการกระทำผิดจำนวน 4 รายการ จากนั้นจึงจะทำบันทึกเรื่องราวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ตามปจว.ข้อที่ 1 เวลา 13:55 น.ลงวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 เลขคำแจ้งความที่ CC 702672567 00043G ซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุดังกล่าวเป็นพื้นที่ความมั่นคงระหว่างประเทศ ห่างจากแนวเขตชายแดนไทยพม่าประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้น นายยุทธพงษ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกล่าวว่า ด้วยสถานการณ์ปัญหาการลักลอบขุดดินร่อนแร่หาธาตุทองคำในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านปิล็อกคีที่มีกลุ่มบุคคลแอบลักลอบเข้าไปในหมู่บ้านเป็นจำนวนมาก สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อาศัยในหมู่บ้าน อีกทั้งมีการนำยานพาหนะเข้าออกในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ ส่งผลกระทบต่อความเสื่อมโทรมของสภาพป่า และจะก่อให้เกิดความเสียหายจากการทำลายทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมมือกันในการเข้าออกตรวจปราบปรามการกระทำความผิด เพื่อหยุดยั้งการทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ ทั้งนี้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้มีประกาศอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิฉบับลงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เรื่อง มาตรการป้องกันปราบปรามอย่างเข้มข้น ในการประชาสัมพันธ์ระเบียบข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 พร้อมสั่งการเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนป้องกันปราบปรามการทำความผิดทุกรูปแบบ เพื่อคงไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน